อันนี้เราดูชิ้นแรกเลยก็คือเป็นพระแท่นนะฮะ ซึ่งจากข้อมูลก็จะบอกว่าตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ แต่ จุดที่น่าสังเกตอันหนึ่งนะฮะอันนี้น่าจะเป็นช่างจีนทำนะครับ เอามาจากระยองมั้งฮะอันนี้นะฮะคือทำถวายพระเจ้าตาก ประเด็นก็คือว่า เราจะเห็นลวดลายด้านข้างเนี่ยเป็นลายจีนเลยใช่ไหมฮะแล้วจะมีสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดสำคัญว่า พระเจ้าตากจะเคยเห็นหรือเคยประทับบนพระแท่นนี้หรือไม่ ก็คือมีตัวอักษรภาษาจีนตรงนี้นะครับ3ขีดและมีขีดผ่ากลางซึ่งอ่านว่าภาษาจีนกลางอ่านว่าหวัง หรืออ๋อง แปลว่ากษัตริย์ นะฮะตรงนี้นะครับ ชิ้นนี้นะเดี๋ยวดูชิ้นนี้ชิ้นหนึ่งนี่ผ้าเก้าอี้ ของรอหนึ่ง ผ้าเก้าอี้สนาม นะ คำว่าเก้าอี้ก็ไม่ใช่ภาษาไทยนะฮะ ตะกี้พระโทนแล้วใช่ไหมครับพับศัพท์แล้วเป็นเก้าอี้ภาษาอะไรฮะ ภาษาจีนครับ เพราะเราไม่มีการนั่งเลยด้วยการใช้เฟอร์นิเจอร์แบบนี้นะฮะเรานั่งแบบนี้นะฮะแบบแท่นนี่แหละ เก้าอี้ก็คือเก้าอี้ในภาษาแต้จิ๋วนั่นเองโต๊ะก็เป็นภาษาจีนนะฮะ เพราะเราไม่ได้ทานข้าวบนโต๊ะเราทานกับพื้น ทับศัพท์หมดนะฮะแต่ตอนหลังเก้าอี้กลายเป็นคำไทยไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้เขาเรียกแผนนี้เขาเรียกลับแล ภาษาฝรั่งเรียกอะไรปัจจุบัน partition ลับแลก็คือแปลว่าที่กั้นหรืออะไรที่มัน ปิดบังไว้ เมืองลับแลเมืองที่เข้าไปไม่ถึงมันมีอะไรอันนี้ลับแลคือที่กั้นที่บางตานะฮะแผ่นลับแลนี่เป็นเรื่องอีเหนา ที่งานน่าจะเป็นสมัยร.2 ถึงร.3นะฮะอันนี้งานแท้เลยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง มีใครมีแบงค์20ไหมฮะแบงค์20เวอร์ชันร.10ใครมีแบงค์20ลองหยิบออกมาดู อันนี้เป็นการเปิดเผย ที่มีคนรู้น้อยมากนะเพราะฉะนั้นพวกเราก็จะเป็นคนไม่กี่คนในเมืองไทยที่รู้ เราหันด้านหลังนะฮะแล้วดูตรงมุมล่างขวา ด้านหลังมุมล่างขวานะฮะ คือเวลา เขาออกแบบธนบัตรเนี่ยเขาจะต้องดึงเอา ศิลปวัฒนธรรมของชาตินั้นออกมานะ เราดูมาที่ตรงนี้นะ นี่คือต้นแบบ มุมล่างขวาของแบงค์20นะฮะ เหมือนไหมฮะ ก็คือต้นแบบมาจากลับแลชิ้นนี้นั่นเองนะฮะเปลวไฟเนี่ยกลายมาเป็นที่มาของลายกนกเปลว นะครับกันนั้นถ้าเราเห็นลายกนกเปลวในโบราณสถานในงานที่ไหนก็ตามเนี่ย ไม่ก่อนพระนารายณ์แน่นอนเพราะก่อนหน้านั้นไม่